ไทย กิฟตอบผมพี่นาเลยเดินทางไปพอไปถึงพี่ก็ไม่ได้อยากไปพี่บอกว่าให้คนเอามามามาเอาได้ไหมน้องบอกว่าอยากพบพี่นาอยากเจอพี่นาพี่นาก็เลยเดินทางไปพี่นาก็เลยนัดเขาว่าโอเค ตื่นเต้นหนูสองคนมารับพี่นาได้ไหมคะ คาเลตกับดีมโอเคพี่นาเดี๋ยวหนูไปรับในขณะที่น้องนั่งรถมาค่ะน้องใส่อบายาแต่ใส่แว่นตาและเอาอบายาคลุม ซึ่งเราไม่เห็นถ้าเราเห็นเราก็จะไม่ไปเพราะเรากลัวถูกไหมคะพอไปถึงที่ห้องน้องเปิดผ้าออกมาน้องบอกโอ้พี่นาหนูคิดถึงพี่นามากเลยเปิดผ้าออกมาค่ะลักษณะใบหน้าคือตาเตอพี่นาก็ตกใจแล้วแต่พี่นาก็ยังโอเคพี่นาถามว่าเจ็บไหมโอเคไหม ในขณะที่แฟนเขาไปทำกับข้าวนะคะพี่นาถามว่าเจ็บไหมโอเคไหมน้องบอกว่าโอเค โอเคไม่เป็นไรค่ะพี่หนูโอเค แล้วพี่นาก็บอกว่าทำไมพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าทำไมเธอทำกับเขาอย่างนี้ เนี่ยครั้งที่แล้วเธอเขาก็เจ็บมากแล้วแล้วครั้งนี้เขากลับมาหาเธอไม่เท่าไหร่เองไม่กี่เดือนก่อนหน้าพี่นามาประมาณสี่เดือนที่เขากลับมาพอพี่นาเจอเขา เดือนพฤศจิพฤศจิกาค่ะ หลังจากนั้นพี่นาก็บอกผู้ชายว่าเธออย่าไปทำเขาอีกนะถ้าเธอไม่ชอบเขาเธอให้เขากลับไทยหรือเธอให้เขาไปอยู่กับเพื่อนคนไทยก็ได้ทุกคนเวลคัมหมดทุกคนต้อนรับเอ่อให้รีมหมดแต่คาเลตเนี่ยคนในซาลาร่าจะไม่มีใครกล้าเข้ายุ่งหรือไม่อยากยุ่งเอาง่ายๆเป็นอันธพาลแบบ คนนิสัยไม่ดีคนคนนิสัยไม่ดีอะค่ะ เขาเขาทำงานให้กับ เอ่อเขาเขาทำสีเทาไม่ดีค่ะ
เรารู้จักเขามาตั้งแต่รู้จักกับผู้เสียหายอะค่ะ เขาทำร้ายร่างกายกี่ครั้ง
รู้ รู้จักตั้งแต่แฟนคนแรกค่ะแฟนคนแรกคือน้องโมโม่น้องโมโม่เขาทะเลาะกัน
แฟนคนแรกของคาเลต
ของคาเลต
คาเลตมี
อ๋อ
ตั้งแต่ที่พี่ได้ไปโอมานนะคะแล้วทะเลาะกันเสร็จน้องโมโม่ได้กระโดดตึกหลังจากนั้นมากระดูกน้องหักแตกแตกเลยค่ะ
แฟนหลายคน น้องโมเป็นคนไทยนะ
คนไทยค่ะน้องโมเป็นคนไทย น้องน้องกระดูกแตก พี่นาก็ได้ไปทำการรักษาโดยการที่เอาต้มข้าวต้มไปให้ที่โรงพยาบาลสุลต่านกาบูด ไปรักษาน้องดูแลน้องจนกระทั่งหนึ่งเดือนเลยได้สนิทกันหลังจากนั้นเนาะคาเลตก็ชอบทำร้ายผู้หญิง เลิกกับโมไปนางก็จะทำร้ายผู้หญิงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ทุกคนเวลากินเหล้าเมาหรือ ตอนนั้นยังไม่มีเสพยานะคะกินเหล้าเมา เขาก็จะทำร้ายผู้หญิง เพื่อนพูดไม่ถูกหูเขาก็จะทำร้ายเราเราใหญ่ที่สุดในซาลาร่าเขาจะพูดประมาณนี้ตลอดซึ่งทุกคนก็ไม่ไม่มีใครอยากอยากเข้าไปยุ่งไปข้องไปเกี่ยว แล้วในในกรณีของน้องลีม มันเป็นซีซั่นสองมันเป็นครั้งที่สอง
น้องลีมคือคือน้องมาย
น้องมายเป็นครั้งที่สองแล้วทุกคนในซาลาร่าก็ ไม่ไม่ไม่อยากจะยุ่งตัวพี่นายเองก็คิดว่า เราแค่ไปเที่ยวแล้วเขาก็ไม่ได้ขอร้องให้เราช่วยเหลือแต่สำหรับพี่นาพี่นาคือตกใจเอ๊ะแล้วว่า มันบอบช้ำมากมือไม้คือผิดรูปไปแล้วแขนขาคือเป็นรอยผ้าก๊อซพัน อย่างอย่างเจ็บปวดมาก
แล้วเขาอะค่ะไปรู้จักกันได้ยังไงอะคะน้องมายกับ
น้องมายไปไปทำงานที่นั่นนะคะ
คุณคาเลต แล้วเริ่ม
ในวีซ่าท่องท่องเที่ยว
เริ่มโดนทำร้ายนะคะตั้งครั้งแรกคือเราเริ่มรู้เรื่องเมื่อกี่ปีผ่านมาหรือกี่เดือนที่ผ่าน
อ๋อ พี่นากลับไทยมาค่ะ พี่นามาอยู่ไทยแล้ว กลับมาไทยแล้ว เพิ่งกลับไปหลังจากสามปี แล้วเขารู้เรื่องว่าเราจะไป เราจะไปเขาเลยฝากซื้อของ ก็เลยมีนัดเจอกันนะคะ
เขารู้เขารู้จักผู้ชายไหมล่ะ
รู้จักผู้ชายตั้งแต่หมด เอ่อ ตั้งแต่
ปีอะไร
ปี นานแล้วค่ะสามสี่ปีแล้ว
ปีอะไรรู้ไหม
สามสี่ปีคบมาสามสี่ปี
ก่อน
หลายปี
ก่อนหมดโควิดอะค่ะ ก่อนหมดโควิดหนึ่งปี ก่อนที่จะเปิด โอมานจะเปิดประเทศให้ ให้กลับบ้านนะคะ ประมาณนั้นช่วงเวลานั้นค่ะ
เขาเล่าให้ฟังไหมคะว่าระระยะเวลาที่คบกันก็คือถูกทำร้ายร่างกายมาตลอด
ทุกคนเห็นค่ะ ทุกคนในซาลาร่ารู้ ทุกคนรู้หมด แต่ทุกคนไม่อยากยุ่ง ไม่อยาก ไม่อยากเข้าไปยุ่ง
เขาก็เขาก็รักดีนะ
ใช่ มีน้องคนนึงอ่ะ เคยเล่าให้ฟังว่า เอ่อ หัวแตกนะ
อืม
แล้วก็พาไปรักษา พาไปรักษา แล้วก็สุดท้ายเขาก็กลับมาคืนดีกัน
อืมแล้วกรณีนี้อะค่ะเขาอะค่ะเราเริ่มรู้ว่าน้องอะหายไปเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็เอ๊ะว่าจะต้องแบบว่า
คาเลตโดนจับค่ะ คาเลตโดนจับได้เจ็ดวัน คาเลตโดนจับได้เจ็ดวัน
วันที่เท่าไหร่นะกุมภานี้ใช่ไหม
กุมภาค่ะโดนจับได้ประมาณ
กุมภาวันที่เท่าไหร่ประมาณ
ประมาณวันที่
เจ็ดวันจำไม่ได้
ที่ผ่านมาเนี่ย
สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
ค่ะแต่แต่
สัปดาห์ที่แล้ว
แต่พี่ไป ซี ไอ ดี ตอนวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เนี่ย ไปทุกวันเลยค่ะ ไป ไปประมาณ
ไป
สี่ห้า ครั้ง
ไปสอบปากคำ
สอบปากคำ